พี่ซีดบอกจริงด้วย
ฮะ
ไม่ได้พูดไปยังอ่ะสเก็ต
ผมบอกเขาไปแล้วแต่เขา
เอาโทรศัพท์แล้วไงต่อ ไม่หายมุมมองอ่ะ พี่หยิน
ฮะลองแทงไหมลองแทงไหม
คือมันบั๊กอะโทรศัพท์มันบั๊กอะพี่อะ สวย
เจอกันเทรนนิ่งครับต่อมาละ
นั่นไง
บั๊กเหรอ
ผมบอกให้มี
เนี่ยเขาไม่รับอีกแล้ว
ควักแล้วเนี่ย
แล้วก็ไปที่เมนูกล้อง
อ่ะเมนูกล้อง
แล้วก็กดกลับไปกลับ
ฮัลโหลครับ
ออก
ฮัลโหล
ว่าไงครับ
พี่อยู่ไหนคะเนี่ย
อากลางครับ มีอะไรหรือเปล่า
กาลาดกลาง
ใช่ครับใช่
เมื่อกี้พี่ได้มาแลน เอ้า เฮ้ย มินตาเขาบอกเขาอยู่กาลาดกลางแล้วเขาก็ตัดสายไปเลย เฮ้ย
ไปหาเขาที่กาลาดกลางเลย
ไม่พี่ไม่ชอบคนตัดสายพี่ยังพูดไม่จบเลยทำไมเขา
เอาพี่หญิงขาดใจไหมพี่ไปกาลาดกลางปะ
พี่
ไหน
ก่อนไป
น้องจะเข้าแก๊ง
ใช่เหรอใช่เหรอมาเราขึ้นมาเราขึ้นมาเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์บนรถนี่แหละมาเราขึ้นมา เราชื่ออะไรเรามีอาวุธอะไรบ้าง
เธอเดี๋ยวเขามาแป๊บนึง
ฮะ
แล้วลงไม่ได้ด้วย
ค่อยคุยหลังลีก็ได้
ตรงนี้ผม
คุยหลังลี
ไม่อยู่ดิ
มาเรามีอาวุธอะไรบ้างน้องขอแบบไวๆเลยนะพี่สัมภาษณ์แบบไวๆเลยรับเลยรับเลยหยอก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 
ต้องปล่อย
ปล่อยแล้วไม่ลงเนี่ยโอ้
น้องมามันเป็นพันยา
ถ้างั้นพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวผมยืนรอที่ไหน
ไม่เป็นไรพี่ต้องเอาแก๊งก่อนอยู่แล้วน้อง เอางี้
แค่มีดน้องมีแค่มีดพี่
ใช่ ผมไม่
มาเราขอพูดมา
มันบักอะไรของมันวะเมืองวันนี้
ฮัลโหลฮัลโหลไหนเราชื่ออะไรมีอาวุธอะไรบ้าง
ผมชื่อเอสครับ ผมมี M9 ครับพี่
เขาอยู่นี่
เอาพี่หญิงเขาอยู่นี่
เฮียมาสวัสดีครับ
ไม่สัตว์มา
อุ้ย
ไม่เขาบอกเขาอยู่กาลาดกลางเมื่อกี้ แต่เขาก็คือคนนี้นี่
ก็ใช่ไงแล้วเขาเล่น2-2เนี่ย อ้าวเล่นแทงกันอีก
พี่หยินดูดิพี่หยิน
อุ้ย อุ้ยหัวแข็งจัด ฮึบอุ้ยฮึบ
เรียกว่าพี่
โอ้โหตัวดำเต็งเลยพี่
พี่ต๊อดเหรอ
ไม่รู้ใครกับใคร
ใช่ใช่ครับพี่จอร์ดเมื่อเช้าชาเจอใน AirDrop อยู่ AirDrop เที่ยง
สีผมนี้อะนะพี่ต๊อดแกเปลี่ยนสีผมบ่อยเนาะ อุ้ยโดนแอนิเมชัน
โอ้โหตาย อุ้ยพี่ก็พูดไป
อุ้ยตัวเซตัวเซ อุ้ย อุ้ยเอาดิ
เอ้า
เฮียเอาดีใครวะน่ะ
เอาดิน่าจะพี่ตั้มเพราะว่ามีผมเขียวๆแลบออกมา
พี่ตั้มเหรอ
ใช่ เขาน่าจะยุ่งๆกันอยู่มั้ง โหไม้เหวี่ยงทีเดียวเก็บสองเลยอะ มาเราชื่ออะไรครับน้อง
ผมชื่อเอสครับชื่อเอส
ชื่อเอสมีอาวุธอะไรบ้าง
มี M9 ครับ
มี M9 เคยเล่นแก๊งอะไรมาก่อนบ้างครับ
M9 แล้วก็ อยู่ซิกซิกครับ
ฮะอ๋อมาจากซิกที่ซิกเหรอ
ใช่ครับพี่ดอปให้
มีรถเร็วอะไรบ้างเงินในบัญชีเท่าไหร่พ่อแม่ชื่ออะไรพ่อแม่เกิดจังหวัดอะไรแล้วเราเกิดที่โรงพยาบาลอะไรน้องตอบมา
แม่ แม่ชื่อมินตาครับเกิดที่ลาดลีครับ
เราตอบจริง
อ่ะฮัลโหลแม่งตอบอย่างนี้เลยไง
แม่ แม่ OC ชื่ออะไร
อ่ะโอ้พี่ถาม LC ผม
<laughs> เราเล่น เราเล่นเราเล่นอะ
ผมมีแท็กครับ
เราเวลาเล่นยังไงบ้างเวลาเล่นในเมืองยังไงบ้าง
เวลาเล่นผม ถ้าแบบ peak time เอ้ยแบบไอ้นี่นะแบบ full time ผมเสาร์อาทิตย์จันทร์
ทำไม
เสาร์อาทิตย์จันทร์
หูดับ
แล้วก็อังคาร
ไม่เราไม่ได้ว่างทุกวันเหรอ
อังคารได้ปะ อะไรนะ
เราไม่ได้ว่างทุกวันเหรอ
บางวันก็มีเรียนครับบางวันก็ไม่มี บางวันก็มีเรียนแค่เช้า
บางวัน
เรียนแค่ 2
พี่มินตาพี่
ไม่แต่เรา
ชั่วโมง
มินตาได้ยินผมปะ
เข้ามาได้ทุกวันใช่ไหม
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ครับได้ผมเข้า
ได้ยิน
กี่โมง
ได้หมด
ถ้าพี่พูดแล้วกดยกมือหน่อยพี่
ถึงกี่โมง
โอเคหูดับ
ก็หลังรีถึงนู่นเลยครับ เช้าก็ได้
หลังรีถึงเช้า
นะครับเพราะผมอยู่
ผมต้องตอมอว่ะ
มี point เท่า
ตลอด
เดี๋ยวนิดนึงเด้อพี่
ไหร่อะคะมี point เข้าเมืองเท่าไหร่ตอนนี้
มี point 1,000ครับ
อุ้ย
ตอมอ
มีผมมีสปอนเซอร์ครับ
อ๋อมี point 1,000
ใช่ครับสปอนเซอร์
คือตอนเนี้ยอะถ้าคนจากซิตี้ซิกอะหยินแบบว่าหยินเชื่อใจอยู่แล้วเรื่องการมีความรับผิดชอบมีระเบียบวินัยอย่างเงี้ยหยินเชื่อใจอยู่แล้วแต่ว่าจากที่คุยกันล่าสุดอะคือน้องๆอะมันอยากให้เราอะมาทำความรู้จักกับคนในแก๊งก่อน
ครับ อ๋อได้ครับพี่
เราก็คือแบบมาอยู่กับพวกหยินมาจกแคปด้วยกันหม้อสาวด้วยกันหม้อหนุ่มด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไปก่อน
เดี๋ยวผมตายนะพี่เนาะ
สักช่วงหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวหลังแตกเหรอ
นี่ไงพี่เนี่ยพี่เนี่ย
นั่นแหละก็คือมาอยู่ด้วยกันก่อนสักช่วงหนึ่งแต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยว
ได้ครับได้
น้องๆเราจะไปซ้อมหยินไม่แน่ใจว่าคนเราครบไหมอ่ะเรา เดี๋ยวถ้าคนไม่ครบเดี๋ยวให้พิซซ่ากับมินตาตามไปซ้อมด้วยกัน
ได้ครับได้ครับพี่
โอเคไหมจะได้มาทำความรู้จักอะไรกันก่อนแล้วก็ส่วนเรื่องฝีมือเนี่ย
ได้ครับได้ ได้ครับ
เดี๋ยวจะมีน้องๆมา test
ได้ครับพี่
โอเคครับนั่นแหละเอางี้ก็เดี๋ยวให้มินตากับพิซซ่าตามถ้าสมมติว่าคนซ้อมขาดเนาะ
ได้ครับ ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเคครับน้องเอสโซใช่ไหม
ชื่อเอสธรรมดาพี่
โอเคครับน้องเอสโซ
เอครับ
อันนี้เราเป็นแฟนกันเหรอ
ขอบคุณครับ ใช่ครับใช่
อืม โอเคครับ ตามนู้น
ครับ
ครับผม
พี่หยินเทียเอ๋ยยับเลยวะ
เชียร์นะโอ้พี่เสีย200,000ไปวันนี้
เนี่ยคุณย่ามันแอคอะไรวะเนี่ยกูฆ่าทิ้งแม่งเลยเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวนี้พูดไม่พอนะมินตานะ
ปะอันนี้เรา ต้องไปซ้อมใช่ไหมอีก 12 นาที
ไม่ใช่หนูจะฆ่าไอ้เนี่ยไอโซอี้อ่ะ ไอโทอี้อ่ะ
โทอี้มันรู้ความไหมวะโทอี้ โทอี้ โทอี้น้อง
เขาตอบพี่มาว่า
สาวหนูขึ้นซองนะ
พี่ถามว่าพี่อยู่ไหนอ่ะเขาตอบมาว่าออกมาแล้วไปแล้วครับ
วันนี้
แล้วพี่ควรตอบยังไงอ่ะมัน
รอดูในกลุ่มอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ซ้อมกับ
พี่หยินเขาบอกอยู่กลาดกลางแล้วพี่หยินไม่ไปหาเขาหรอ
ก็เมื่อกี้ไงเมื่อกี้เขาเล่นอยู่นี่ชุดเดียวกันเมื่อกี้ก็เขานั่นแหละพี่จำได้หน้ากากรองเท้าอ่ะจำได้
อะไรนะ
แล้วอีกคนนึงก็พี่ตั้มพี่ก็จำหน้ากากพี่ตั้มได้
เกิด
เออ
เออวันเกิด
แต่คนนั้นอะจอกอใช่ไหมพี่
ใช่น่าจะใช่แหละ แต่เขาไม่คุยกับพี่อะดิ
อะไรอ๋อ
เขาชอบปั่นด้วยคนเนี้ยเขาชอบกวนด้วยเขาชอบปั่นอ่ะปั่
พี่กวนตีนบ่อยๆเขาก็รัก
น แบบปั่นให้เรารู้สึกแล้วก็จากไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเดี๋ยวกูไปเขกถึงที่เลยใช่ไหมพี่หยินนะ
หยอก <laughs> ชอบหลายเด้ชอบเด้พวกกวนๆเนี่ยชอบหลายเด้
หยินพาหนูขึ้นรถทำไมเนี่ยฮะ เออโพสเลยโพสหาเลยมากวนอีกดิโดนกวนตีนไหวอ่ะ
การในครับกันแค่นี้ก็ยังอินโรในรายการเป็นไฟเนอรี่